ตื่นทำไมเนี่ยโอ้โหถ่ายเด็กหญิงนอนอยู่ โอ้ตดแตกตื่นมาตดแตก
เดี๋ยวไหนเขามาตบเนี่ย
โทรแล้ว เดียปิดไฟเดีย เด็กชายคนนั้นยังไงเงา ในมือของเขาเล่นคนเดียว เด็กชายบัวบานดูซึมเศร้า เพราะเขาเล่นคนเดียว เล่นคนเดียว เด็กหญิงโนก็กำลังตื่นนะครับไม่ไม่เห็นว่านาโนนอนอยู่ ทำสายเน็ตพังนะ ไปผูกตรงนั้นดึงสายเน็ตลงมาเล่นครับ ดึงสายเน็ตลงมาต้องโทรเรียก ช่างอินเทอร์เน็ตมาอีกละ ลากสร้างวะ สี่โมงครึ่ง สี่โมงครึ่งหรอวะ จุนเด อาเดียจุนเด จุนเด
มันไปเกี่ยวหยากับผม ได้หยา จิตใจสร้างต้องงานอะไรบางนัด มันได้หยาเข้า
กลัวว่าเราจะแย่งนะครับเล่นไปเลยไม่เอาหรอก ใครจะไปแย่งเออ ใครจะไปเล่นด้วยได้ เดี๋ยวนี้จะขี่เขียวน้อยไปตามนะ โอ้โหบอกไปเล่นมาเล่นมาเล่นมาเล่น พอไม่เล่นด้วยนะลูก โอ้โหเล่นนานโอ้โหเลียก่อนเลียยางรถ ไอ้เค็มจังเลย กินยางรถเหรอลูก โอ้โห ภาพชัดเสียงชัดดีไหมครับลืมไปว่า บัวบานดึงสายเน็ตลงมาแล้ว แม่แม่จ๋า บัวบานเล่นเน็ตซะแล้ว สายไฟบ้านบุญชูขาดเลย ช่างกำลังมาดูอยู่ อืม อืม ใจจริงอยากได้สิบล้อนะแม่ยางสิบล้อ สงสัยต้องเอา เมื่อวาน แม่หมวยโทรมา จะเอาไหมพ่วง จะเอาไหมรถพ่วงโอ้รถพ่วงอย่างเนาะสิบแปดล้อวะคิดในใจ บอกโอ้ไม่เอาแล้วครับแม่มันใหญ่เกิน ไม่ใช่เหรอวะ พ่วง เอ ที วี เนี่ยวะโอ้ แล้วแต่แม่จะจัดให้เลยครับ รับน้ำหนักได้แปดได้ได้สามร้อยโลนะเดี๋ยวจัดมาให้นะ เห็นเห็นบอกเห็นเป็นมันเสือชอบ ให้บอกแม่จัดให้มา <laughs> บัวไม่กลัวนะครับ บัวบอกไม่กลัวคู่แข่งครับผม เพราะว่าไม่มีใครชิงผมไม่ได้ อืมอืม อืม อืม เออ อืม ไม่รู้ว่าดึงเน็ตถึงได้ไง ดึงถึงไหนเนี่ยวะเดียฮะ ก็ดึงถึงวะ
มันมันมันขาดตรงไหน
ฮะ
มันขาดตรงไหน
มันดึงถึงไหนเนี่ยวะ
มันเป็นมันเป็นสายไฟฟ้าหรือว่าสายไฟ
สายไฟฟ้า สายใยแก้ว มันอยู่ตรงตรงนู่นนะดึงถึงได้ไงวะ
อ่ะบัวนั่น
เออ
ป้าติโต เราท่องไปยังดึงมาถึงเลย
เออ มันถึงได้ไงวะ
มามามาครับ
เป็นเอมี่ดึงวะ
อ่า ไหน ไม่ได้เหยียบอีกไหมอ่ะ สูงอ่ะสูงอ่ะ สูงไหม หน้าสูงนี่ มาไม่ได้
โอ้มีหลักฐานเลยดึงอยู่กับมือเลยแม่ ก็ผมใช้เน็ตอยู่อะ ประชุมกันอยู่ใช่ไหม เสร็จปุ๊บ
แล้วสายเป็นสายเคเบิลมันหน่อยสายเน็ตมัน
สายเคเบิล
สายไฟเราขาดเลยครับ ดูพี่จอยจะให้พี่จอยมาต่อให้
อืม ขาดยันบ้านบุญชูอะ เสร็จเดินวิ่งออกมาอ้าว จะผมจะว่าใครได้นะ ก็ บัวจับอยู่อ่ะไม่ว่าใครทำบัวอาจจะเก็บขึ้นก็ได้นะโดยใส่ร้ายลูก ขนาดทองใบยังดึงไม่ถึง ปกติมันก็ดึงไม่ถึงนะครับ มันอยู่สูงมากเลยนะ บัวอาจจะโดนใส่ร้าย เอมมี่หรือเปล่า เออ เอมมี่หรือเปล่า ไม่ใช่บัว ไม่รักลูกนะครับ หลักฐานคามือจะบอกไม่ไม่ได้ทำเดี๋ยว แต่ผมก็ยังงงอยู่นะ ก็ดึงถึงว่ะ เนาะ ตกลงมาได้ไงยังไม่ยังไม่รู้เรื่องเลยครับ อืม บัวหยิบเสร็จปุ๊บเอาบัวมามาผูกนี่ ชื่นดึงต่อครับผม เสียงอะไรอะ ยื่นลงมา ไป ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาบัวเดิน สวัสดีครับ